สวัสดีครับผม นี่พามาชมบรรยากาศวัดพระธาตุหนองบัว เมืองอุบลครับ พามาเที่ยวทำบอกทำบุญครับวันนี้ กับชาลีกินเที่ยงครับ ใครเขามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชาลีกินเที่ยงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปครับ วัดพระธาตุหนองบัว แห่งเมืองอุบลครับ สวยๆงามๆครับผม มาชมบรรยากาศครับ นี่เป็นเทียนเข้าพรรษาบ่ครับ เมืองอุบลครับ วัดพระธาตุหนองบัวครับผม พามาเบิ่งบรรยากาศ เทียนบ่ครับเฮ็ดมาจากเทียน บรรยากาศพระธาตุครับ ถ้ารอติดตามมึงครับสิเป็นจั่งใดครับผม ภายในครับ อันนี้รอบนอกครับ รอเบิ่งภายในครับ เป็นจั่งใดครับผม มาเบิ่งสถานที่ภายในครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆวัดครับผม สวยงามมากเลยครับ บรรยายบ่ถือบรรยากาศดีมากครับ ขนาดหน้าร้อนนี่ครับ อากาศดีสวยงามมาก ทุ่นพญานาคครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางหน้าพญานาคครับผม พาเบิ่งบรรยากาศรอบนอกครับประเทศ สิเป็นจั่งใดครับ คนหลายของกินก็หลายครับ บรรยากาศรอบนอกนะครับสิมาขึ้นรถเลยครับผม บรรยากาศรอบนอกครับเจดีย์ ไปฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับ กับบรรยากาศสวยๆงามๆครับผม ไปครับ สวัสดีครับ